กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้กระผมนำ KOPPOKTvT นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม LINE RANGER เหมือนเดิมเลยเราปรับกล้องปรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของเอมิเลียนะครับผมเป็นไฮซูเปอร์สแม็กซ์นะครับอุ้ยเดี๋ยวกล้องมึงเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวของ่ายของ่ายที่อยู่นะครับ <laughs> โอเคเห็นหน้าจืดๆของผมอย่างนี้นะครับก็ ขายของก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับโอเคครับผมใครนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาแพ็คเติมเกมในราคาคุ้มๆถูกๆนะครับผมทักไปที่แฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมบอกเลยไม่เกินห้านาทีนะครับผมไม่เกินห้านาทีตอบนะไอสัตว์ก็คือแพ็คเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นแค่ทุยแพ็คแปดร้อยเก้าสิบนี่อะไรวะเนี่ยแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้นะครับผมเป็นแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็แพ็คพิเศษจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเออ
Okay.
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้เพียงแค่ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับอุดหนุนกันด้วยนะพวกมึง โอเคเข้าเรื่องนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ผม ไม่ได้เปิดกบจากกาชานะครับผมคือเก็บกบจาก ห้องทดลองแล้วก็เกมแจกนะครับแล้วก็ปั้นตัวพวกตัวใหม่ collabo rezero นี่นะครับผมเราก็ได้กบมาครบยี่สิบตัวพอดีพร้อมกับเล่น stage อะไรมานี่ทำไมมันต้องรีเกมใหม่ด้วยแค่ login เองนะครับนี่ครับเอ้ยไม่ใช่ นี่ห้องทดลองลึกลับนะครับแล้วก็สุ่มตรงนี้ได้ดูดิโคตรดีใจเลยครับผมสุ่มได้เอ่อตัวแปดดาว ultra นะครับสามตัวก่อนแปดดาวธรรมดา กับแปดดาว ultra ตัวเดียวนะครับโอ้โหโคตรดีจัดเลยนะโอเค แล้วก็มีไม่รีรอครับผมทุกคนเราก็ไปทำการจัดเอมิเลียกันเลยดีกว่านะครับเพิ่มระดับไปครับตอนนี้หาตัวจุตินะมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่จริงชั่งใจนะเอ้ยผมชอบเลมอ่ะหรือว่าผมจะปั้นเลมดีวะเพราะว่า cooldown skill มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่เอมิเลียก็คือตอนนี้มันโกงอยู่ไหมครับผมนี่ skill นี้ของมันนะเพิ่มต้านหลบแล้วก็ฟื้นฟูอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งยกเลิกอมตะห้ามใช้ทักษะอีกนะครับ คือแบบมันเป็นตัวครบเครื่องเรื่องแตงโมนั่นแหละครับ ก็เลยฝากกบดำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเขานะ
โธ่ไอ้สำรวย
เดี๋ยวผมดูหน้าจอก่อนโอ้โหมันเดี๋ยวมันจะพลาดเหมือนเมื่อคืนอีกนะเมื่อคืนอัดคลิปอะทุกคนดูคิดดูผมอัดคลิปและผมเปิดหน้าตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ผมเปิดหน้าตัวนี้ขึ้นมา เนี่ย ไอสัตว์ก็คือคลิปนั้นเสียไปเลยครับโอ้โหคลิปเปิดเอ่อ อะไรวะ คลิปเปิดกาชาเกียร์นะครับ โอ้โห โคตรเซ็งเลยครับก็เลยต้องอัดใหม่นะครับเติมอัดใหม่เลย <laughs> กลายเป็นว่าเอาการันตีสามสิบรอบไปเลยนะครับโอเคน่าจะครบแล้วนะครับยี่สิบตัวของเรา หรือมันเลยวะเฮ้ยถ้าเลยนี่ไม่ได้นะเว้ย นี่ครับแม็กพอดีเลย อ่าขออนุญาต ยัดกบนะครับซึ่งกบก็ไม่มีเมื่อกี้ไปฟาร์มมานะครับยี่สิบเก้าเองเหรอ อ่าอันนี้คือทำ P ร้อยแล้วนะครับผม ตัว <coughs> อะไรวะ แกะนะครับทำ P ร้อยไปแล้วก็เลยยัดได้นะครับ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าฟาร์มตัวพวกหานี่มาจะได้ทำ max ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อืม มาดิครับแล้วก็คลาร่าไม่ได้ใช้โอเค เอ้ยถ้าคลาร่าใช้นี่ชิบหายเลยนะเว้ย นี่ มา ร่าง max เรามาเลยครับ เพื่อนๆสุดยอดครับผม puzzle ตรงนี้ทุกคนทำกันเสร็จหรือยังครับผมทำเสร็จ แล้วผมลืมรับอะเออคิดดู นี่ผมเราก็จะสลับเป็นร่าง Hyper Max นะครับผม เดี๋ยวร่างเก้าดาวค่อยมาดูกันครับเพราะว่าเอ่อวัตถุดิบยังไม่ครบนะครับ มา สองล้าน อืม มาเลย อืมโอ้โหใช้แร่เยอะมากครับผม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แต่เรามีเกียร์ลดแร่ให้เขานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเวทลบ skill ก็คือเป็นเกียร์ของเอมิเลียเลยนะครับนี่เป็นเกียร์ของเอมิเลียเองตัวนี้เป็นเกียร์ของเบียทิสนะครับโอ้เกียร์ข้างหน้านี่ผมใช้เป็นคาถานะครับ ลดไป กี่วินาทีโอ้ สี่จุดสาม ลบ ห้าจุดสอง วิกว่าๆนะครับ สองจุดสอง วินะครับโอ้โหปล่อยตัวเร็วมากๆส่วนตัวเลมนะครับนี่ติดเกียร์แบบนี้อันนี้ลดแร่นะครับที่จริงตรงนี้ถ้าสลับเป็น พลังชีวิตนี่ก็น่าจะดีนะครับแต่ ตัวต่อไปที่ผมจะปั้นน่าจะเป็นตัวเลมนี่แหละครับและแรมต่อไปนะครับแต่แรมนี่แบกแร่มากครับเวลร้อยสี่สิบครับเลือดเจ็ดล้านอ่ะคิดดูเนี่ยเก้าสิบกว่าล้านเลยติดเกียร์อย่างนี้นะครับแต่คือพวกพวกเกียร์พวกนี้นะครับคือผมเพิ่งเปิดได้ไงมันก็เลยไม่มีวัตถุดิบในการอัปเกรดของมันนะครับคัมภีร์นะครับโอเคเราไปทดลองในด่าน step หลักกันครับผมใช้แร่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเพราะร่าง hyper มัน ใช้แร่ลดลงมาจากร่าง ultra ลงนิดนึงนะครับ กดไปเลยครับ เอ้ยโอ้โห อ่าตัวแทงไปสักตัวครับ ดูนะครับโอ้โหติดคริดูคริสิครับดูคริสิครับ ดูดิ ดูความเร็วในการปล่อยนะครับ เอามารัวๆครับ เอามารัวๆครับถูกใช้แร่แค่เจ็ดร้อยนะครับ ถ้ามีเกียร์ลดแร่อีกชิ้นนึงได้ คงดีครับตอนนี้คือผมใส่เป็นอัปเกรดธาตุอยู่ครับ ถ้าใส่เป็นลดแร่ก็น่าจะ ดีขึ้นกว่านี้นะครับแต่คืออัปเกรดธาตุมันก็แรงอยู่แล้วนะครับเอานี้แหละ อันนี้ไม่มีวัตถุดิบนะครับ อืม อืม นี่เป็นไง ขี้แตกรัวๆครับ พลังชีวิตของเขานะหกล้านพลังโจมตีเวทนี่โอ้โหเกือบสองล้านนะครับ ถ้าเป็นสลับเป็นร่างเก้าดาวนี่น่าจะ เยอะกว่านี้นะนี่เหลือนี่สิบ แปดชิ้นนะครับอีกสิบแปดชิ้นเรามาจัดกันที่ พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เป็น ตัวบินอ่ะโอ้เราไม่มีตัวกันบินดีๆนะครับงั้นก็ขอรีก่อนแล้วกันนะครับ คือ เราขอหลีกเลี่ยงตัวบินก่อนนะครับช่วงนี้โอเคลองดูทีมนี้ครับผมเดี๋ยวดูก่อนโอเคทีมห้านะเออบางทีมันรีไปถ้าเอ่อ login ใหม่มันจะรีไปทีมหนึ่งไงซึ่งทีมหนึ่งผมก็ตั้งโชว์ไว้เฉยๆนะโอ้โหดูไปตัวดูไปตัว ดูไปตัวโอ้โหยัดเค นี่ ดูฝั่งตรงข้ามนะครับดูฝั่งตรงข้าม ชะงักรัวๆครับชะงักรัวๆเออชะงักรัวๆเอาดิ เอ้า อันนี้คือปล่อยไม่ได้นะครับ cooldown ห้าวิ อ่าไม่ใช้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะเออ ว้า ทีมสองมาบ้างครับเดี๋ยวมันร้องไห้กัน บราวร็อกนะครับช่วยทีมได้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่ ทีมของเราเป็นเกียร์รถแร่นะครับผมไม่มีอัตราการใช้ skill เท่าไหร่นะครับ เปี้ยงก็มี buff วิ่งเร็วจากตัวนี่ครับรูปนกเมื่อกี้ไหม นกนี่ต้องใส่ให้เหลี่ยมเปล่าวะเออตัวนกอะ ขยายมานิดนึงครับ เปิ๊บเปิ๊บดูฝั่งตรงข้ามครับยืนไม่ไหวครับผมจิตใจอ่อนไหวก็ล้มไป เฮ้ย มาโหดูฝั่งเราดิครับดูเอมิเลีย เดี๋ยวปรับเป็นสูงหรือยัง ดูเอมิเลียครับโอ้โหยืนแบบเกาะกลุ่มดีมากครับกดคูณสองไปเลยครับ กดแค่เอมิเลียตัวเดียวครับอืมอืมโอ้โหดูดูมันเดินมาเรียบร้อยครับผมแตก โอ้โหภูมิใจในตัวเอมิเลียมากเลยแต่ผมชอบเรมอ่ะตัวว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวมีหนอนแสงด้วย นะครับ เจมเมื่อที่มัน อะไรอะเจมเมื่อที่มันเปลี่ยนร่างครับ โอ้โหดูเอมิเลียของเราปล่อยเอมิเลียมารัวๆดิฝั่งตรงข้ามนี่โอ้ก็ยังยืนได้นะ ก็ยังยืนได้นะอุตส่าห์ที่จะยืนได้นะ เราไม่มีอมตะเลยว่ะในทีม ยิงไปแล้วเปี้ยง อืมนี่ครับตัวนี้ก็สูสีกับ เอมิเลียนะครับตัวเซลอสนะครับโอ้โหดูดิ เพราะว่ามัน ยกเลิกอมตะแล้วก็ชะงักด้วยนะครับ เอมิเลียอย่าขาดตอนดิเอมิเลียโอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ยับเยินครับยับเยิน no item ไปสองทีมครับแตก โอเคจัดเลยแล้วกัน เพราะว่าเรามีเลมนะครับ มาดูครับผม เอาเอมิเลียไว้ท้ายๆครับมันมี buff ของเลมด้วยนะครับมันก็ได้มันจะยืนได้ไกลขึ้นนะครับ ทีมที่สองมาบ้างครับ มา buff กันครับ อืมลอง no item ดูครับตานี้จะได้หรือเปล่า อืมแรมนี่ไว้ใจได้ครับผมถึกแน่นอนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาดิปั่นฝั่งตรงข้ามครับเอาดิ เออเอาดิก็มาดิ เดี๋ยวเอาเอาตัวอื่นบ้าง เออ นี่ แต่ไม่มีอัตราการใช้ skill นะก็เลยเอาบาล็อกมาช่วย buff หน่อยนะครับ นี่ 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 <laughs> ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินนะฝั่งตรงข้ามกด auto ไปเลย เออ นี่ตัวนี้ถึกมากอ่ะโอ้แตก กับทีมนี้ โอเคโอ้ ปล่อยตัวเอมิเลียออกไปเยอะครับเอมิเลียครับผมเน้น <laughs> เน้นครับผม นี่ ดูฝั่งตรงข้ามนะมันจะติดความสามารถหรือเปล่านะครับตัวไหนนี่ไงติดแล้วเมื่อกี้ ลองดูครับผมจะได้หรือเปล่า ฝั่งเรานี่โอ้ฝั่งเขาก็โหดนะ ไม่ใช่ไม่โหดนะเอ้ย เอ้ย ไงครับเป็นไงโอ้ โอ้โหมีแต่หัวขาวทั้งนั้นครับ หัวขาวหัวชมพูหัวฟ้าครับ ดูดู buff วิ่งของแรมนะครับดู buff วิ่งของแรมนะครับเอ้ยไม่ buff เลยวะเอ้ยมึงไม่ buff วะเออ buff ว่างดิอุ้ย ทำไมต้องให้ทักวะ ดูฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โหไม่ได้เดินบอกเลยไม่ได้เดินทีมเดียวนี่แหละเรียบร้อยครับผม ตัวบินมีหรือเปล่าไม่มีตัวบินโอเคโอ้โหจริงครับ เมียปล่อยมาสักสามตัวครับก่อน นี่ ทีมอื่นมาช่วยด้วยครับโอ้ยดูดิเซรอสเราชะงักครับ เออ บาล็อกลงมาช่วยด้วยดิ อุ้ยแร่ไม่เด้งแล้วตอนนี้โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่เล่นกูละ ข้ามเล่นกูละ ยิง น่าจะโน item ไม่ได้ครับตอนนี้ ของเราก็หายไปเยอะเหมือนกันครับ โอ้ โอ้ แรมนี่ยังอยู่นะดูดิถึกมากถึกมากครับแรม เฮ้ยแรมแรม buff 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 แรมโอ้มันมันยืนไกลมากดูดิกว่าจะ buff ได้อะโดนชะงักก่อนครับมันโดน skill ก่อนอะ ถ้ามันยืนสักเนี่ยสักถ้ามันยืนสักอลิสนี่จะโอเคมากกว่านี้นะครับ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าทีมเรา แรมยังอยู่นะแรมยังอยู่โอ้โหถึกมากแรม เอ้า เอ้า เฮ้ยโอ้อย่าบอกแพ้นะเว้ย โอ้โปรแกรม โอ้เพื่อนๆต้อง restart ใหม่เลย เฮ้ยขึ้นเพชรหนึ่งโอ้ขนาดแพ้นะนี่ ลดไปยี่สิบสองอ่ะ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ลดแร่ลดแร่เอ้าแล้วมึงเอานี่มาลดแร่อีกโอ้ บวกสามนะบากิมีเพชรสองครับเดี๋ยวสองสี่สี่สามนะสองสี่สี่สามเมื่อกี้สองสี่สี่สามอ่ะ สองสี่สี่สามแต่อยู่เพชรสองสองสี่สี่ เอ้ย ได้ดิคือเขา ตัวเอ้ย เขาเรียกว่าถ้วยนะครับเยอะกว่าเราถ้าเราตีเนี่ยเราจะได้เยอะนะครับถ้าเราแพ้เราจะได้น้อยอะไรประมาณนั้นของข้ามนะครับผมเขาจะติดความสามารถสักแค่ไหนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ทีมนี้โหดนะนี่ ดูดิ โอ้ต้องใช้แล้วครับผมไม่งั้นไม่ได้ฝั่งตรงข้ามนี่โหดจัดเลยครับยิงมาแล้วเอี้ยงโอ้ไม่โดนหาอะไรเลย อู้ชะงักรัวๆครับฝั่งเรา บาวโยมิครับผมฝั่งตรงข้ามนี่ปั่นป่วนสุดๆ อืม เอาตัวแทงไปบ้างดิเออ น้องแรม โอ้ฝั่งข้ามหายอยู่นะหายอยู่นะกด auto ไปเลยได้ไหมเนี่ย auto ได้ไหมเนี่ย auto ได้ไหมเนี่ยไม่มีตัวมาตานะ ทีมที่สองมาบ้างโอ้ ดูเอมิเลีย <laughs> เรียบร้อยครับผมแตก คือสามตัวนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
I wanna taste your freedom. I wanna taste your freedom.